สวัสดียามเย็นกันนะคะทุกคนก็ขณะนี้เป็นเวลาสี่โมงหกนาทีนะโมก็เลิกเรียนแล้วนะจริงๆก็เลิกเรียนตั้งนานแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็วางแผนเอาไว้นะว่ากำลังจะไปรีวิวคาเฟ่เนาะเพราะว่าหลังจากคลิปคลิปก่อนๆที่โมกได้ทำในเรื่องของกิจกรรมยามเย็นไปใช่ไหมก็มีคนมาคอมเมนต์บอกนะว่าเออเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วเนี่ยว่าจะไปชิมบราวนี่นะเดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปดูกันเนาะว่าที่คาเฟ่ที่นี่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างต้องบอกว่ามันเป็นสถานที่ที่เด็กมาเยอะกันแบบมากๆเลยนะเนื่องจากว่าพอเวลาที่เราอยู่ในโรงเรียนประจำอยู่ข้างในแบบนี้ใช่ไหมมันไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้ไงแต่ว่าพอมีคาเฟ่ที่แบบ เออมีน้ำมีเบเกอรี่มีอะไรเงี้ยให้ได้ลองชิมลองทานนะก็เลยกลายเป็นว่าเออมันก็เป็นสถานที่ยอดฮิตของใครหลายๆคนเนาะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันนะว่าที่นี่เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูเมนูในส่วนของที่คาเฟ่ที่นี่กันบ้างเนาะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยทีเดียวนะมีทั้งชากาแฟต่างๆก็จะมีแบบร้อน สามสิบห้า บาทแบบเย็น ห้าสิบ บาทแล้วก็แบบปั่น ห้าสิบห้า บาทนั่นเองครับก็ตามนี้เลยนะราคาก็ค่อนข้างที่จะออกแนวคาเฟ่นิดนึงนะมกเองก็ไม่ได้มาบ่อยเนาะต่อมามาดูในส่วนของนมแล้วก็พวกโซดากันบ้างนะก็จะมีนมสดนมชมพูนมคาราเมลโอ้โหเมนูค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะก็ลองเลือกดูกันได้นะว่าอยากที่จะทานแบบไหนแล้วก็ทานอะไร ถัดมาในส่วนของเมนูสมูทตี้กันบ้างซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเมนูใหม่เพิ่งจะมาได้ไม่กี่เดือนนะทุกเมนูราคาห้าสิบบาทเนาะแล้วก็ทุกอันจะเป็นฮาลาลนะก็จะมีมะพร้าวมะม่วงสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ลิ้นจี่แล้วก็สับปะรดนั่นเอง ในส่วนของเบเกอรี่เนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยทีเดียวนะก็จะมีทั้งแบบสดแล้วก็แบบแห้งเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีพวกมาการองมีบราวนี่มีเค้กมีอะไรเงี้ยก็แบบสามารถที่จะเลือกดูกันได้นะราคานี้ก็จะอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาทอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีพวกแบบอ่ะแห้งๆแบบนี้ก็จะเป็นขนมปังกรอบเนยสดแบบนี้นั่นเอง โอเค ตอนนี้โมก็ได้เครื่องดื่มมาแล้วนะ ก็เป็นสมูทตี้แก้วนี้เนาะ ราคา ห้าสิบ บาทนะ จริงๆ ตอนแรกก็แบบ เออ คิดว่าเดี๋ยวเราจะสั่งชาเขียวเนาะ เนื่องจากว่ารู้สึกว่ามันง่วงๆนะ คือช่วงนี้แบบทำงานเยอะทำงานหนักแล้วแบบนอนหลับพักผ่อนน้อย แต่ว่าพอมาคิดอีกทีแล้วแบบถ้าเรากินชาเขียวในช่วงเวลานี้ใช่ไหมกลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องของการนอนหลับในคืนนี้นะ ก็เลยเอาเป็นสมูทตี้แบบนี้ชื่นใจดีเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เป็นเมนูใหม่ที่เขาเพิ่งจะมาเลยเนาะ ก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆมันจะมีวาฟเฟิลมีอะไรด้วย แต่ว่าเขาก็ตัดออกไปนะ เนื่องจากว่ามันใช้ระยะเวลาในการทำค่อนข้างนาน แล้วก็อีกอย่างเลยคือจำนวนนักเรียนมันเข้ามาแบบเยอะไง เนื่องจากว่าแบบอืมก็อย่างที่โมกบอกกันไปเนาะ สถานที่นี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่หลายๆคนเนี่ยจะชอบมานั่งกัน สำหรับในส่วนของบริเวณนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า The Sala นะ นี่ ก็จะเขียนหน้าแก้วว่า The Sala แบบนี้นั่นเอง เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นศาลาเนาะ สังเกตได้จากตัวโครงสร้างนะ ก็จะเป็นแบบ อ่าหลังคาออกแนวศาลา ซึ่งก็จะอยู่ติดกับริมน้ำแบบนี้นั่นเองเนาะ ซึ่งก็จะให้ความรู้สึกแบบเออร่มรื่น แล้วก็สำหรับในส่วนของการตกแต่งทางด้านในเนี่ยก็จะเป็นออกแนวแบบสไตล์คาเฟ่สไตล์มินิมอลอะไรแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งอันนี้โมก็ถ่ายมาได้ไม่เยอะนะ เนื่องจากว่ามีคนนั่งอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะ โมก็เลยแบบอ่าไม่อยากที่จะถ่ายติดหน้าคนอื่นเนาะ ก็เลยสามารถที่จะถ่ายมาได้ในบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะ แล้วแล้วก็ที่โมกออกมานั่งทางด้านนอกเนี่ยก็คือทางด้านในมีคนนั่งอยู่นะ เดี๋ยวโมกแบบอ้าวนั่งเสียงดังอยู่คนเดียวอัดคลิปแล้วคนอื่นเขานั่งทำงานนั่งผ่อนคลายกันอยู่อย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เนาะ ก็เลยมานั่งด้านนอกดีกว่านะ อีกอย่างเลยก็คือบรรยากาศตอนเย็นๆแบบนี้มันก็ไม่ได้ร้อนมากสักเท่าไหร่นะ ก็พอที่จะนั่งได้นั่นเอง เมื่อกี้โมกลืมบอกไปนะว่าคาเฟ่ที่อยู่ทางด้านหลังแบบนี้เนี่ยไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะเดินเข้ามาซื้อแบบนี้ได้นะ เนื่องจากว่าเป็นโรงเรียนเป็นสถานที่ราชการนะ แต่ว่าโดยปกติแล้ววันนี้ก็จะขายให้กับบุคคลภายในเนาะ ก็จะมีนักเรียนหรือว่าบางทีอาจจะมีผู้ปกครองที่อาจจะมารับส่งเด็ก หรือว่าอาจจะมีแบบบางวันเป็นวันกิจกรรมอ่ะ เช่นอาจจะมีวันสถาปนาโรงเรียน มีวันประดับรับเครื่องหมายอะไรเงี้ยที่อาจจะมีให้ผู้ปกครองเข้ามาได้ ก็จะมีร้าน The Sala ตรงนี้เนาะสำหรับคนที่มาสอบเข้านะ ผู้ปกครองเนี่ยอยากที่จะมาลองชิมลองกินดูว่าเออรสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมนู่นนี่นั่นนี่ก็ลองมาดูกันได้เนาะสำหรับในส่วนของการจ่ายเงินที่นี่ก็จะยังใช้บัตรนะ แต่ว่าโมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้ปกครองสามารถที่จะจ่ายเงินสดได้ไหมนะ แต่ว่าเท่าที่โมกลองดูก็คิดว่าน่าจะได้นะ ก็ลองมาชิมดูกันได้เนาะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะได้เห็นอีกหนึ่งสถานที่ในโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยของที่ปทุมธานีนั่นเองเนาะก็หวังว่าคงจะเพลิดเพลินกันไปไม่มากก็น้อย คลิปนี้โมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆแบบนี้มาฝากกันอีกวันนี้โมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย